ระบบนะฮะจะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้านะครับตรวจจับสภาวะบนท้องถนน และแจ้งเตือนผู้ขับขี่ในกรณีที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการชนด้านหน้า สวัสดีครับผมอดิศักดิ์นาคีสังครับครูฝึกขับขี่ปลอดภัย V Group Honda Car ครับวันนี้เองจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบ ความปลอดภัยในรถยนต์ Honda เรานะครับซึ่งวันนี้จะพูดถึงตัว CMBS หรือระบบการเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับระบบจะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้านะครับตรวจจับสภาวะบนท้องถนน และแจ้งเตือนผู้ขับขี่ในกรณีที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการชนด้านหน้านะครับพร้อมจะช่วยเบรกและอัตโนมัติถ้าผู้ขับขี่ไม่ตอบสนองในการขับขี่นะครับช่วยลดอุบัติเหตุนะฮะหรือความรุนแรงของอุบัติเหตุทำให้ปลอดภัยและมั่นใจในการใช้รถมากขึ้นนะครับเงื่อนไขในการทำงานนะครับระบบจะทำงานที่ความเร็ว 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ และนะครับระบบจะเปิดอัตโนมัติทุกครั้งนะครับที่มีการสตาร์ทรถยนต์ระบบต่อมานะครับ RDM ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถนะครับระบบนะฮะจะใช้กล้องด้านหน้าตรวจจับเส้นแบ่งเลนกรณีที่ผู้ขับขี่ขับออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจนะครับจะมีสัญลักษณ์เตือนและสั่นเตือนที่พวงมาลัยนะครับระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัยเพื่อนำรถกลับเข้าเลนช่วยลดอุบัติเหตุจากการขับรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจนะทำให้ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับส่วนเงื่อนไขในการทำงานนะครับของระบบ RDM ตัวนี้นะครับ ระบบนะฮะจะทำงานที่ความเร็ว 72-180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะต้องมีเส้นจราจรที่ชัดเจนทั้งสองข้างนะครับขับรถบนถนนทางตรงหรือมีความโค้งเล็กน้อยนะครับไฟเลี้ยวจะต้องอยู่ในตำแหน่งปิดรวมไปถึงเมื่อรถนะครับตรวจพบว่าผู้ขับขี่ ไม่ได้ควบคุมรถนั่นเองนะครับนี่คือการทำงานของระบบ RDM ครับตัวต่อมานะครับ LCAS นะครับระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับการทำงานของ LCAS นะครับระบบจะเสริมแรงที่พวงมาลัยให้รถอยู่ตรงกึ่งกลางเลนที่ขับขี่ตลอดเวลานะครับเพื่อลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่นั่นเองครับกรณีที่ผู้ขับขี่ขับรถเข้าใกล้เส้นแบ่งเลนโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับระบบจะหน่วงพวงมาลัยให้รถกลับกึ่งกลางเลนอัตโนมัตินะครับส่วนเงื่อนไขในการทำงานของ LCAS นะครับระบบจะทำงานที่ความเร็ว 72-180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับมีเส้นจราจรที่ชัดเจนทั้งสองข้างนะครับขับรถบนทางตรงหรือถนนโค้งเล็กน้อย และสุดท้ายนะครับไฟเลี้ยวจะต้องอยู่ในตำแหน่งปิดเท่านั้น ครับผมตัวต่อมานะครับ LCDN นะครับระบบเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่การทำงานนะครับกล้องรถของเรานะครับจะตรวจจับรถคันที่อยู่ข้างหน้าครับระยะการตรวจจับจะอยู่ที่ 10 เมตรนะครับโดยรถทั้งสองคันจะต้องหยุดสนิทที่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเมื่อระบบตรวจจับได้ว่ารถคันที่อยู่ข้างหน้าของเรานั้นนะครับเคลื่อนที่นะครับ รถของเรานะครับยังไม่ได้เคลื่อนที่ระบบจะส่งเสียงเตือนพร้อมกับสัญลักษณ์เตือนบนมาตรวัด เพื่อให้ผู้ขับขี่นะครับออกรถตามนะครับ ระบบนะครับสามารถตั้งค่าการทำงานเปิดและปิดได้นะครับส่วนเงื่อนไขการทำงานของ LCDN นะครับตำแหน่งของเกียร์จะต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D เกียร์ S เกียร์ N นะครับ รถคันข้างหน้าจะต้องอยู่ในระยะ 10 เมตรนะครับและตัวต่อมานะครับ AHB นะครับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับวิธีการใช้งานนะครับสวิตช์ไฟตำแหน่งจะต้องอยู่ตำแหน่ง auto นะครับสวิตช์ไฟจะต้องอยู่ในตำแหน่งไฟต่ำนะครับเงื่อนไขการทำงานนะครับ ระบบการทำงานนะครับที่ความเร็วนะจะอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะทำงานในที่มืดนะครับ ยกเลิกชั่วคราวนะครับที่ความเร็วต่ำกว่า 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เปิดที่ปัดน้ำฝนที่ตำแหน่งความเร็วสูงสุดนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลเกี่ยวกับระบบ Honda SENSING นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับหากชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบสวัสดีครับ